สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มาชมแนวทางชนหลักหน่วยล่าง2สูตร เป็นสูตรเก่าที่ได้ไปต่อนะครับเข้า2งวดซ้อน ก่อนที่จะไปดูตัวเลข และวิธีการคำนวณก็มาฟังคำเตือนจากทางช่องก่อนนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นด้วยความปรารถนาดีจากช่องเลขเด็ดนักคำนวณนะครับ ก่อนที่จะไปดูตัวเลขในงวดนี้ก็ ขอย้อนไปให้ชมในงวดที่ออก60นะครับ งวดที่ออก60ทั้ง20นะครับชน5ตัว79012เลขที่ออก60ก็มาที่เลข0นะครับ งวดต่อมาชน9123ชน4ตัวนะครับเลขที่ออก42ก็เข้าที่เลข2นะครับ งวดต่อมาก็ชน5ตัวนะครับ0 1 2 3 4เลขที่ออก31นะครับมาที่เลข1 <coughs> ขออภัยนะครับ งวดต่อมาชน9 1 2 3เลขที่ออก89เข้าที่เลข9นะครับ งวดต่อมาชน3ตัว1 3 4เลขที่ออก21นะครับ งวดต่อมาชน3ตัว3 5 6เลขที่ออก46นะครับ งวดต่อมาชน801เลขที่ออก28งวดต่อมาชน4 5 6เลขที่ออก94เข้าที่เลข4นะครับ งวดต่อมาชน6 7 8 9 0ตัวนี้ชนเยอะไปหน่อยนะครับ5ตัว เลขที่ออก37ก็ยังมาตรงหลักอยู่นะครับ งวดต่อมาชน7 8 9 0 1เลขที่ออก59ก็เข้าที่เลข9นะครับ งวดต่อมาชน0 1 2 3เลขที่ออก00นะครับงวดนี้ งวดต่อมางวดที่ผ่านมานะครับชน5ตัว2 4 5 6 7เลขที่ออก3 2นะครับก็เข้าที่เลข2ดูชนเยอะไปหน่อยนะครับแต่ก็ยังเข้าตรงหลักนะครับ เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ งวดนี้ชนแค่2ตัวนะครับ ก็ น่าจะมีลุ้น เป็นงวดที่3จะเข้าหรือไม่ก็ต้องไปลุ้นกันดูนะครับมาดูวิธีการคำนวณในงวดนี้เลยนะครับ สำหรับ FC เก่าๆก็น่าจะมีสูตรอยู่แล้วนะครับมาดูกันเลยนะครับสูตรก็ไม่ยากนะครับ สูตรนี้จะเป็นงวดที่30นะครับสูตรที่1วิธีการคำนวณนำหลักหมื่น1ครั้งบวกหลักหน่วยบน1ครั้งบวกหลักร้อย3ตัว ครั้งที่2 1ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่3 1ครั้งบวกหลักสิบ3ตัวครั้งที่3 1ครั้งบวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่3 1ครั้งบวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่4 2ครั้งนะครับ <coughs> 2บวก2ก็ได้4นะครับ3บวก4ได้7 7บวก2ได้9 9บวก0ก็ได้9 9บวก6ได้5 5บวก3ได้8 8บวก4ได้2นะครับ2เป็นตัวแรกนับไปอีก ให้ครบ6ตำแหน่งก็2 3 4 5 6 7นะครับ สูตรที่1ได้ตัวเดิมนะครับ2 3 4 5 6 7สูตรที่1เป็นงวดที่30นะครับ ได้ตัวเดิม สูตรที่2จะเป็นงวดที่33มาดูสูตรที่2กันนะครับ วิธีการคำนวณสูตรที่2นะครับ นำหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกหลักพัน2ครั้ง บวกหลักร้อยบน1ครั้งบวกหลักหน่วยบน2ครั้ง บวกหลักสิบ ล่าง1ครั้งบวกหลักสิบ3ตัวครั้งที่1 2ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่1 2ครั้ง บวกหลักสิบ3ตัวครั้งที่2 3ครั้ง บวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่2 1ครั้งบวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่4 1ครั้งบวก2คงที่นะครับ สูตรนี้ x บวก2บวก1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 นะครับ มาทวนสูตรกันนะครับงวดนี้ได้6 8 9 0 1 2ตัวนี้3 2ก็เป็น6 6 2ก็เป็น12 4 2เป็น8 7 2เป็น14 4 2เป็น8 2 3เป็น6 6บวก2ได้8 8บวก0ก็ได้8 8บวก8ได้6 6บวก3ได้9 9บวก4ได้3 3บวก8ได้1 1บวก6ได้7 7บวก5ได้2 2บวก2ก็ได้4 4บวก2คงที่ก็ได้6นะครับตัวแรกเป็นเลข6 6บวก2ได้8 8บวก1ได้9 0 1 2นะครับ ตัวนี้บวกทีละแต้มนะครับ มีกระโดดอยู่แค่ตัวแรกนะครับ กระโดด ตัวที่2นี้นะครับ x บวก2บวก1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 ครบ6ตัวพอดี6 8 9 0 1 2นะครับ6 8 9 0 1 2งวดนี้ชน2ตัวนะครับ เลข2มี2สูตร เลข3มีสูตรเดียวเลข4มีสูตรเดียวเลข5มีสูตรเดียว เลข6มี2สูตร7 8 9มีอย่างละสูตร ชน2ตัวที่เลข2ขออภัย ใช้ปากกาแดงก่อน2กับ6นะครับ2ตัวงวดนี้ จะมาตามนัดหรือไม่นะครับ ต้องไปลุ้นในวันที่16 พฤศจิกายน 2567 นะครับ งวดนี้จะเดินต่อเป็นงวดที่3หรือไม่นะครับชน2ตัว2กับ6นะครับ เห็นว่าเป็นหลักหน่วยนะครับสูตรนี้ ยังเดินตรงหลักอยู่นะครับเป็นงวดที่ ลงจริงงวดที่3นะครับ ต่อไปมาดู หลักหน่วยล่าง ชุด 4ตัวชน2สูตรนะครับงวดที่ผ่านมามันหลุดนะครับ เข้าสูตรที่1สูตรที่1ได้0 1 2 3สูตรที่2 0 3 4 8ไปชน0กับ3เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับตัวนี้หลุดไปหลัก10ก็ถือว่าหลุดนะครับ เข้าแค่สูตรที่1ก็ เอาสูตรที่1ไปนะครับ หาสักครู่หนึ่งนะครับ เจอแล้วครับสูตรที่1นะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่23นะครับสูตรนี้ ลงจริงเป็นงวดที่2นะครับ เลขที่ออก32มีทั้ง3มีทั้ง2เลยนะครับเข้า10หน่วยสูตรนี้ วิธีการคำนวณนะครับนำหลักแสนบวกกัน3ครั้งบวกหลักพัน3ครั้ง บวกหลักหน่วยบน1ครั้งบวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่1 1ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่3 1ครั้งบวกหลักหน่วย3ตัวครั้งที่4 1ครั้งบวก2คงที่นะครับ5 3ก็เป็น15 6 3เป็น18 5บวก8ได้3 3บวก4ได้7 7บวก1ได้8 8บวก0ก็ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2ได้1นะครับเป็นตัวแรกสูตรนี้นับเรียง4ตำแหน่งก็1 2 3 4นะครับ งวดนี้ลงจริงเป็นงวดที่2จะเดินต่อหรือไม่นะครับ สูตรที่1 1 2 3 4นะครับ เอาสูตรเดียวไปเลยนะครับเนื่องจากว่า สูตรที่2มันหลุดไปอยู่หลัก10เดี๋ยวแอดจะเอาดินสอลงไว้ให้นะครับเผื่อ FC อยากได้ว่าได้อยากรู้ว่ามันออกมันได้เลขอะไรนะครับพอพูดไปพูดมาก็เริ่มสับสนแล้วแอด ทั้งจะไออากาศเปลี่ยนก็ไอ นะครับขออภัยนะครับ สูตรที่2แอดคำนวณได้ ตัวนี้นะครับแคปไปเลยคำนวณได้6904นะครับ วิธีการคำนวณก็แคปไปได้เลยนะครับ สูตรนี้หลุดแล้ว 3 3 เป็น 9 นะครับ 9 บวก 2 ได้ 1 1 บวก 5 ได้ 6 6 บวก 0 ก็ได้ 6 6 บวก 6 ได้ 2 2 บวก 3 ได้ 5 5 บวก 1 คงที่ได้ 6 ถูกแล้วนะครับ 6 บวก 3 ได้ 9 9 บวก 1 ได้ 0 0 บวก 4 ได้ 4 นะครับ 6904 เดี๋ยวขอเอาปากกาแดงลงไว้ตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวเล็กๆ 6 9 0 4 เผื่อ FC อยากทราบตัวเลขนะครับ ก็ยึดไปที่ สูตรที่ 1 ตัวเดียวก็พอนะครับ 1 2 3 4 นะครับ ต่อไปมาดูสูตรหลักสิบ สูตร อมตะที่ได้ไปต่อนะครับ เดี๋ยวแอด ไฮไลท์ไว้นิดนึงนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลักหน่วยนะครับ เดี๋ยว FC จะ สับสนถ้าลงหลายสูตรนะครับ ไฮไลท์เขียวๆนี่ก็คือหลักหน่วยนะครับ งวดที่ผ่านมามันไปหลักสิบเลข3นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าจะเอาชนชุดนี้ ก็จะได้เลข4ตัวเดียวนะครับ แต่ว่า หรือมันจะหลุด จะมาอีกไหมล่ะ เอาแค่สูตรที่1สูตรเดียวพอนะครับ หลักหน่วยนะครับ ทำไมสูตร10ล่างอมตะสูตรนี้ลงจริง ลงจริงไป17งวดนะครับ FC น่าจะมีสูตรกันทุกท่านแล้วนะครับ มีทุกช่องสูตรนี้ได้ตัวเดิมนะครับ 2 3 4 5 6ตัวนี้สูตรนะครับ งวดนี้งวดที่17นะครับ ลงจริง แต่สูตร เดิน สะดุด2ครั้ง งวดนี้จะเป็นงวดที่34ของสูตรนะครับ5บวก3ได้8 8บวก6ได้4 4บวก2ได้6 6บวก1ได้7 7บวก5ได้2ถูกแล้วนะครับ ก็ ชุดนี้เอาไปสูตรเดียวเพียวๆพอนะครับ เดี๋ยวจะหาสูตรที่เดิน มั่นคงกว่านี้มาชนนะครับ มาดูตัวที่จะตัดให้ได้เหลือน้อยตัวนะครับ สูตร หาสูตรคู่คี่10ล่างยังไม่เจอนะครับต้องขอไปเดี๋ยว ไว้ลงคลิปต่อไปนะครับ เอาแต้มล่างนะสูตรเก่าที่ได้ไปต่อนะครับผม แต้มล่าง สูตรนี้ก็ถือว่าเดินดีนะครับลงเป็นงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่2นะครับ งวดนี้จะเป็นงวดที่3เขียนไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดจะลืม แล้วก็ ตำรามันเยอะครับ บางทีก็เลือกมา สูตรที่มันเดินต่อบางทีก็เลือกไปโดนสูตรที่มันหยุดเดิน ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับก็ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับชอบตัวไหนก็เลือกตัวนั้นนะครับ ไม่มีใครทราบว่าหวยจะออกตัวไหน เป็นเพียงคำนวณไปตามสูตรความน่าจะเป็นนะครับ ชุดนี้ เป็นแต้ม10หน่วยล่างนะครับ แต้ม10หน่วยล่าง งวดที่ผ่านมา1 2 3 4 5 6 7เป็นงวดที่16ของสูตรนะครับมาดูงวดนี้จะได้เลขอะไรนะครับ แต่งวดนี้ลงจริงเป็นงวดที่3นะครับ วิธีการคำนวณนำหลักแสนบวกกัน3ครั้งนะครับ บวกหลัก10บน2ครั้ง บวกหลัก10ล่าง1ครั้งบวกหลักหน่วยล่าง1ครั้ง บวกหลักร้อย3ตัวครั้งที่3 3ครั้งนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรนับเรียง7ตำแหน่งนะครับ 5 3เป็น15 4 2เป็น8นะครับตัวนี้ได้เลข0 5บวก8ได้3 3บวก3ได้6 6บวก2ได้8 8บวก0ก็ได้8นะครับ8 9 0 1 2 3 4นะครับ แต้มล่างนะครับสูตรนี้ เดี๋ยวย่อลงให้เห็นหัวกระดาษนะครับจะได้แคปไว้ สูตรแต้มล่างนะครับ8 9 0 1 2 3 4เดี๋ยวแอดเขียนลงในแผ่นไว้ก่อน ตัวนี้นะครับ ลุ้นต่อในวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ 2567 ไว้ลุ้นกันนะครับ โอ้สูตรนี้ลงจริง เป็นงวดที่ 4เหรอ แอดก็นึกว่าเป็นงวดที่ 3 เป็นงวดที่ 4 นะครับงวดนี้ แต้มล่างนะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับ มี 10 ล่างคู่ขี้เดี๋ยวแอดหาเจอแอดจะลงในคลิปถัดไปนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ ไปจับ แต้มล่างที่เลขหลักหน่วยล่างที่เลขคี่ก็พลาดไปนะครับ ต้องขออภัยครั้งหนึ่งนะครับไปลุ้นกันในงวด ที่จะถึงนี้ เริ่มกันใหม่นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีเงินล้านใช้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการคำนวณด้วยนะครับ โชคดีครั้งนะครับ สวัสดีครับ แอดลืมให้แคปเอาไว้นะครับแคปไว้ เผื่อได้ไปจับชนกับ เลขเด่นที่ ท่านผู้ชมมีนะครับ ตัวนี้ชุดนี้เป็นหลักหน่วยนะครับ ชุดนี้ก็ชนหลักหน่วยนะครับ เดินผ่านแค่สูตรเดียว น่าสนใจสูตรนี้นะครับ4ตัวมา1ตัวหลักหน่วยล่าง ตรงๆนะครับ ไว้จับคู่กับหลัก10ล่าง หรือท่านผู้ชมจะนำไปจับกับ2 3 4 5 6ที่เป็นสูตรหลัก10ล่าง อมตะเดินดีก็ได้นะครับ ถ้าทั้งสองสูตรเดินต่อก็น่าจะเข้าวินอีกนะครับ ก็ท่านผู้ชม ลองนำไปจับคู่กันดูนะครับ